จ่ายหนี้บ่ไหว เว้ากับแบงก์จั่งใดก็บ่ได้ ส่งเรื่องมาเข้าทางด่วนแก้หนี้กับธนาคารแห่งประเทศไทยเด้อจ้า
ก่อนอื่นขอเล่าสั้นๆเกี่ยวกับทางด่วนแก้หนี้กันค่ะ ทางด่วนแก้หนี้คือช่องทางที่ให้ประชาชนและธุรกิจแจ้งขอความช่วยเหลือด้านการผ่อนชำระผ่านเว็บไซต์ โดยมีธนาคารแห่งประเทศไทยจะส่งข้อมูลที่ได้รับไปยังผู้ให้บริการทางการเงิน เพื่อพิจารณาให้ความช่วยเหลือต่อไปค่ะ พอกดเข้ามานะคะ จะเจอหน้านี้ค่ะ ขอให้ทุกคนอ่านข้อมูลและข้อตกลงในการใช้งานให้ครบถ้วนนะคะ เมื่ออ่านเสร็จแล้วก็กดยอมรับเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาถึงหน้าที่ต้องกรอกข้อมูล เพื่อส่งคำขอผ่านทางด่วนแก้หนี้ค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ ชื่อนามสกุลค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็มากรอกรหัสอ้างอิง ซึ่งจะมีให้เลือก สาม แบบ แบบแรก เลขประจำตัวประชาชน แบบที่สองก็คือเลขที่หนังสือเดินทาง และเลขที่จดทะเบียนนิติบุคคลค่ะ ต่อมาให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ต้องใส่ข้อมูลสำคัญทุกอันที่มีดอกจันนะคะ กรอกรายละเอียดอีเมลของตัวเราเองค่ะ ช่องเหตุผลและคำอธิบายประกอบคำขอ ใส่ข้อมูลสำคัญที่ต้องการขอความช่วยเหลือ เช่น มีการค้างชำระกับสถาบันการเงินนานเท่าไหร่ หรือมีสถานะคดีหรือไม่ค่ะ ต่อมานะคะ ให้เลือกผู้ให้บริการทางการเงิน เราสามารถที่จะคีย์สถาบันการเงินที่เรามีภาระหนี้สินด้วย และอยากจะขอความช่วยเหลือ ด้านการผ่อนชำระค่ะ ซึ่งในการเลือกสถาบันการเงินจะเลือกได้ทีละหนึ่งครั้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกแนวทางที่เราต้องการขอความช่วยเหลือจากสถาบันการเงินค่ะ ซึ่งเลือกได้ถึง สาม ข้อด้วยกันค่ะ ต่อมาให้มาเลือกผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะคะ ที่เรามีภาระหนี้สินอยู่กับสถาบันการเงินและต้องการขอความช่วยเหลือค่ะ และถ้าทราบสาขาให้ใส่สาขาที่ทำสัญญาลงไปด้วยนะคะ สำหรับบางท่านที่มีหนี้สินหลายประเภท หรือหลายสถาบันการเงิน แล้วต้องการขอความช่วยเหลือ ให้กดคลิกที่เพิ่มผลิตภัณฑ์ หรือเพิ่มผู้ให้บริการทางการเงินได้เลยค่ะ พอใส่ข้อมูลครบถ้วนแล้ว กดปุ่มนี้ค่ะ เพื่อขอรับรหัสติดตามเรื่อง ต่อจากนั้น รหัสติดตามเรื่องจะถูกส่งมาที่ เอส เอ็ม เอส ค่ะ ให้เรานำรหัสนั้นมาใส่ข้อมูลในช่องนี้ค่ะ แล้วกดส่งข้อมูลค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการยื่นคำขอผ่านทางด่วนแก้หนี้ค่ะ สิ่งสำคัญที่ลืมไม่ได้นะคะ ขอให้ทุกคนเก็บรหัสติดตามเรื่องไว้ เพราะทุกคนจะต้องใช้รหัสนี้ในการติดตาม สอบถามข้อมูล ความคืบหน้าของคำขอที่ได้ยื่นผ่านทางด่วนแก้หนี้ค่ะ